สวัสดีค่ะ นิตตี้นะคะจากมิรันตีทิปนะคะ หรือเอ่อ To Be Group เนาะนะคะ วันนี้เรามาเวียดนามกันนะคะ ในราคาเท่าไหร่คะ
เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาท
ค่ะนะคะเรามากัน เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะนะคะ แล้วอยากถามลูกทัวร์ว่าอ๋อกินอิ่มไหมคะ
อิ่ม อิ่มมาก
อาหารดีไหมคะ
ดีค่ะ
ที่พักล่ะคะ
สุดยอด
ที่พักก็ดีอาหารก็ดี แล้วหัวหน้าทัวร์ล่ะคะ
สุดยอด
ไกด์ล่ะคะไกด์
ไกด์ดีมาก
เนาะนะคะ อันนี้ก็คือทริปเรามาเวียดนามเนาะนะคะ ดานังฮอยอันค่ะนะคะ ราคา เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะคะ กินดีอยู่ดีค่ะนะคะ รับประกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ การันตีเบอร์ห้าค่ะ
นี่ บ๊ายบายค่ะ